ในคลิปนี้เราจะมาสองคนแล้วเราจะฟาร์มแข่งกันโดยมีเวลาให้ฟาร์มเท่ากันสิบนาทีและต้องแย่งกันฟาร์มพอฟาร์มเสร็จเราจะเอาไอเทมมาคำนวณราคากันใครได้ราคาถูกกว่ากันคือแพ้และคนแพ้ต้องเสียไอเทมทั้งหมดให้กับคนชนะครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปแล้วเราไปลุยกันเลย ไอ้ภาพ
ครับ
พร้อมยังวะ เดี๋ยวจะจับเวลาสิบนาทีนะ
อ่า
โอเคป่ะเรามีไอเทมทุกคนเหมือนกันนะของตีผี
อ่า เหมือนกันเหมือนกัน
ปืนยิงบอสเหมือนกัน
นี่นี่นี่เหมือนกันเหมือนกัน
อ่ะ โอเคมากระเป๋าเท่ากัน ดี เอ็กซ์ เท่ากันถ้าพร้อมแล้วก็ลุยอ้าวกูเก็บกูเก็บกูเก็บกันเลย
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตกว่ะเขาตกว่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยดิโอ้โหข้างบนนี่กูเลยจัดเลยเสร็จเลย โอ้ขอบคุณมากน้องใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณมากเลยไอ้เหี้ยบอสอยู่ไหนวะบอสอยู่ไหนวะหาบอสก่อน
ตูพูดถึงอ่ะ อ่ะเด้มาเด้
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิจัดดิจัดดิ
เออ
ไอ้ภาพไอ้ภาพมันยิงบอสไอ้ภาพมันยิงบอส อุ้ย
นั่นนี่
หันดิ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 ชิบหายแล้ว
เหลี่ยมเหรอ
เอ้ยอ้าโอ้โหโอ้เจ็บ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 
เอาเอายังไงยังไง
เอาดิไอ้เชี่ยกูเก็บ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 ดูดดูดตายนะมึงตายนะไอ้ภาพมึงตายนะ
ไม่ตายไม่ตาย ไหนโอเคก่อน
กูไปต่อละยังไงหรือใช้วิธีการนับราคาด้วยมาตรฐานเดียวกันนะโอเคไหม
โอ้โห อ่าโอเค
โอเคอุ้ยทาวโวทาวโวทาวโว นี่แหละของกูเสร็จเสร็จไอ้ทาวโวอีกแล้ว โอ้จีสิบเอ็ดจีสิบเอ็ดจีสิบเอ็ดกูไปแล้ว คุ้มแล้ววันนี้ ไอ้เชี่ยติดหินกูติดหิน
อุ้ยกระเป๋า
ไอ้เชี่ยอะไรวะก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้บอสตัวไหนอยู่ไหนวะสัพทุกสัพโทกสัพโลกสัพไฟสัพเคาะเสด็จจังไรพยังตูเตบวะตูเตบวะไอ้เหี้ยบอสมันไล่ตบกู
เอาตายตายตาย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกถึงจะปิงเยอะแต่ก็มีฝีมืออยู่น้องชาย
อ๋อ
ชิงชิงชองชีจุ
เหี้ยกระบี่กระบองว่ะ
เอากูเอาละจัดจัดละไอ้เชี่ยมันตบถึงวะ
เอาแล้วว่ะ
แม่งเอ้ยแม่งตบถึง
เฮ้ยหมวกกันน็อกนี่หมวกกันน็อกนี่ก็ของดีอยู่พูดถึงอะ
เฮ้ยหมวกกันน็อกตัวละห้าบาทน้องชายเสื้อเกราะกับหมวกกันน็อกอย่างละห้าบาท
ใช่อะมีราคามาตรฐานใช่ปะ
อ้า ดูเชี่ยมันมีใครมาเหลี่ยมกูป่าวะเหลี่ยมซิกเปล่า
เฮ้ยผมผมผมไม่เหลี่ยมแล้ว
ไม่เหลี่ยมซิกเหรอ ไอ้เหี้ยมันมีมันมีที่ดีเหรอวะไอ้ภาพอะ
มีดิโถ
ทำไมมันไม่มาแย่งบอสกูเลยวะดูดก่อนเลยกูดูดก่อนเลย
เอาไปสบายเลย ชิวๆเลย
ที่มันดีไม่ดีไม่รู้กูดูดก่อน กูดูดก่อนอืม อืมไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันยิงอะไรวะน่ะเดี๋ยวกูไม่สนละไปแล้วกูบอสตัวในละบอสตัวในแล้วจ้ะ เฮ้ยโอ้โหห้าบาทห้าบาทในวิชั่นห้าบาทไปแล้วจ้ะข้างในจ้ะบอสตัวในเลยจ้ะ อืม
อันนี้จ้า
ฮันนี่ก็บอกสิบห้าบาทนะ
ไม่รู้แล้วแต่คุณเลย เอ๊ะและ โทษทีครับ เอส อาร์ จี อะครับ
เอส อาร์ จี อ่ะสามร้อยห้าสิบน้องชาย
เฮ้ยโอ้โหรวย
กูไป
อุ้ยกระเป๋าใหญ่สี่ร้อยโล
ไปไปก่อนไปก่อนกูไปก่อนไอ้สัส กระเป๋าใบละบาทน้องชายใบเล็กใบใหญ่กูนับบาทเดียว
แหว เดี๋ยวค่อยคัดแล้วกัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราคัดแล้วคัดอีกอะเอ้ยนี่นี่โอ้
เดี๋ยวผมไปคัดแล้วคัดอีกทีหลัง
กระเป๋าเฮียใบละบาทกูไม่เอาละ นี่ออกออก
ขึ้น
ออกเอสาม
ขึ้นต้นด้วยปืน
ไอ้เฮียแล้วบอสตัวไหนมันหายไปไหนวะ
เฮ้ย
ใส่ก่อนเลยใส่ให้หมด เอาให้หมด
ไอ้เชี่ยลืมดูติดพิษนี่
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
จะตาย
โอ้โหบอส
สกา
อ้า กูตายกูตายกูตายแน่ บอสไปไหนวะ มานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงจะไปไหนแล้ว เฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแม่งตบบลูทูธ บอสบลูทูธนี่เลยจ้ะจัดไป โอ้แล้วแม็กจะหมดชิบหายแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้าตายพอดีโอ้หมดศูนย์นัดพอดีเลยนี่นี่นี่ทอมสันทอมสัน
และ คำเดียวเลยรถหนึ่งคันกี่บาท
รถหนึ่งคันนะ
เออ
รถไม่มีราคาดิ
โอ้โหจบแล้ว ทองไม่เจอเหมือนกันถาม
เราจะเอาของที่แบบว่ามีราคาในเซิร์ฟไทยเปิดใหม่ๆอ่ะน้องชาย
อ่า
เหลือสี่นาทีครึ่งโอ้ยชิวชิวชิวสบาย
อู้
ไอ เอ็ม ไอ
คิว
โอ้โห เอส วี ดี โอ้โหซิก
คุณจะไหวกับผมเหรอวะ
ใช่เหรอวะน้องชาย
เออ
พี่มั่นใจมากเลยนะตอนเนี้ย
สี่นาทีครึ่ง ผมออกไปเอาของแป๊บเดียวคุณก็ไม่รู้หรอก
โอ้ย โอ้จัดของแล้วมั้งเนี่ยจังหวะเนี้ย
เอ้ย
โอ้โหยังไงก็รวยกว่าอยู่แล้วอะพูดถึงอะตอนเนี้ย
ใช่เหรอวะ
ใช่ดิ มั่นใจมากเลยอะ
เออน่าจะรวยกว่าล่ะคุณน่าจะฟาร์มบอสหมดแล้วผมได้มาสองตัวเองมั้งบอสเนี่ย
กูโลดบอสหมดอะ
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร อ่ะคุณอาจจะเน้นปืนใหญ่ไงผมเน้นจำนวนก็ได้ไม่เป็นไรหรอกขยงขยะเก็บแม่งหมด
อ้าวน้องชายปืนไอ้นี่เลยนะก็บอกพันห้าเลยนะไอ เอดับเบิลอะ
ปืนอะไรปืนอะไรเฮ้ย
เอ ดับเบิล ก็บอกเดียวก็ชนะแล้วมั้ง
โอ้ดวงคุณกากคุณไม่ได้อะมะ
เดี๋ยวมันก็ต้องมาดูกันวัดกันน้องชาย
เฮ้ยเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงมึงจะฟาร์มแข่งกับพวกกูเหรอ
ใครใครใคร
ไม่รู้ใครยิงปืนไม่รู้
อย่าบอกว่ามันมีคนอื่นด้วยนะ
อย่าไปกลัว
ตายไม่นับหลับแพ้ด้วย
เออเราไม่ตายหรอกเราแข็งแกร่ง
เดี๋ยวกูไปฟาร์มในเต็นท์ก่อนเหลืออีกสามนาทีวะสบายสบายชิลละบอกเลยว่าชิลโอ้ชิบหายแล้ว
หน่วยรบพิฆาตอะนะ
อันนี้มันหน่วยซิล
อ้าวเหรอ
โอ้โหก็จะนึกออกชิบหายแล้วแก่ด้วยเด็กกูเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพลิ้วเลย
ไม่ค่อยพิ้วแล้วไง
โอ้ยเชี่ยเชี่ยวากิซาชิวากิซาชิอันนี้อะไรวะ เอ เอส วอลมาสดะไม่เอาไอสัตว์ของกากเม็ดคิดเออนี่ค่อยดีหน่อยโอ้โหฮันนี่มันเอากูไม่ลงแล้วมั้ง
อืมแล้วก็มาดูกัน
อุ้ย
ไอ้กระบอกพันห้าคุณจะแบกได้สักเท่าไหร่
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยช่วยลูกด้วย อึบ อึบอึบ
แตกไม่นับแตกไม่นับ
เออแตกไม่นับแตกไม่นับหลับแพ้ อ้าวทอมสันยังมี ทอมสันยังมีลูกแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจไม่มีใครเรามามีเรามามาสิมามามาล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 า
เฮ้ยให้พวกกูฟาร์มก่อนไอ้สัตว์อย่าอย่า
รอ รอแป๊บนึงไอสัตว์นี่
เฮ้ยขอยิงอีกแล้ว
ใส่เลย ไอคนที่ยิงปืนนี่มันกูหรือเปล่ามึงดูดีๆนะ
อ้าวใช่เหรอเฮ้ยเรีย
เฮ้ยโอ้โห น้องชายเตรียมตัวรับความพ่ายแพ้ว่ะ จริง
ใช่เหรอ
ใช่อย่าว่าแต่เดิมพัน item เลย กูเดิมพันเงินอีกสองร้อยเลยมาไอสัตว์
อ่า เฮ้ยเอ้ย เต็มบบวะ
โอ้โหไอสัตว์กูโอ้โห ไอภาพ
เฮียแล้วผมผมไม่ได้ไปทางนู้นน่ะ
โอ้โห กูเพิ่มจากสองร้อยไปสองพันเลย มึงรอตาหน้าเหอะไอ้เหี้ย
มันทำขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงรอตาหน้าเลย ตานี้ให้กู
เอาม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 า
เอ้ย กูไปรอเลยไอ้เหี้ยกูไปรอนับ item เลยเลยยี่สิบวินาทีครับผมจังหวะนี้ กูจะมาเอา item มาเสี่ยงกับไอ้ผีพวกนี้ไม่ได้ นี่ไง
ถ้าสมมติแบบผมเคมอใส่คุณนี่นับไหม
โอ้โห
ผมว่าไอ้ของชิ้นนี้มีราคาชัวร์เลย
แต่ถ้าเกิดว่ารหัสแดงนัดเดียวเนี่ย รหัสแดงนัดเดียวเนี่ยเต็มบบเลยนะ อ้าหมดเวลา
อ่าไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
โอเค มามามาเดี๋ยวเราเคลียร์ของเมืองนี้กันไหนเรามามาดูมาเทียบกันเนี่ย
ได้
มาครับ
มา
มา ไหน เราจะเอาของมาดวลกันว่าใครจะได้กี่บาทเดี๋ยวผมจะ
เอาแบบคิดว่าของตัวเองเบิ่มๆเลยปะล่ะ
อ่าคิดว่าของตัวเองเบิ่มๆเลยอะ เดี๋ยวค่าคำนวณของเองให้ก่อนเลยมา ดับมามีอะไรบ้าง โอ้โหไอสัตว์ เอ็ม สองร้อย
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
เอ็ม สองร้อยพันห้าอ่ะ
อ่า
อ่ะ ไปไป
เอเนี่ย
โอ้โหอันนี้สามร้อยห้าสิบ โอ้โหอันนี้สามร้อยห้าสิบ
เดี๋ยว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 
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยอมแพ้เลยได้ไหม
อ่ะเอ้ยเอ้ยคุณอย่าพึ่งดิ เนี่ย ผมยังมีอีกเยอะเลย
ไอ้เหี้ยฟาร์มาร์ท ไอ เอ็ม ไอ ไอ เอ็ม ไอ ฟาร์มาร์ทคลิกดับมาโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้ภาพมึงรวยจังวะ
เดี๋ยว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 อ่า
มึงเกลียกูปะเนี่ยมึงเกลียกูปะเนี่ย
ไม่เกรียนไม่เกรียน
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดกระบอกนะ
อันเนี้ยเดี๋ยวนะอันนี้ของพีคเลย
อ่ะ โอ้โหไม่นับไม่นับอันนี้ยิ่งไม่นับเลยไม่นับ
เอาไม่ทำเหรอ โอ้โห
อ่ะสิบเอ็ดกระบอกนะกระบอกละห้าสิบนะอันเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
สิบเอ็ดกระบอกก็ห้าร้อยห้าสิบนะ
อ่าห้าร้อยห้าสิบ
อ่า อ่ะอะไรอีก มีอะไรอีกเอาเอาเอามาตรงนี้เอามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ฮันนี่มาด้วยฮันนี่สกาไข่เฮียอะไรปะ
หมดแล้ว อ่า อ๋อ อ่าฮันนี่เก็บไปแล้วโอเค
นี่ไงมาตรงนี้มาตรงนี้
แยกแยกแยก
อ่ะฮันนี่สกาไข่อ่า อ่าสกาฟ้าเดี๋ยวกูนับให้กระบอกสิบห้าบาทหมดแล้วใช่ไหม
ครับหมดแล้วครับ
โอ้โหเฮียนึกว่ามีเยอะไอ้สัส สี่กระบอกหกสิบบาทอ่ะ
อ่าและอันนู้นอะของกากปะ
ไหน
ขยะพวกขยะพวกนี้ต้องนับไหม
ขยะไม่นับแล้วมีอะไรที่มันพอมีราคาอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
อ่างาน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 อันนี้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 
ไม่นับพอละ เอ่อปืนยิงบอสกูให้กระบอกสิบบาทแล้วกันนะกระเป๋าบาทหนึ่ง
อ่ะ
หมวกห้าสิบอ่าหนึ่งสองสาม
จริงๆจริงๆมันต้องเป็นกระเป๋าไอ้เนี่ยแหละ
สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบ อ่าอันนี้อีกสิบบาทแล้วกันแปดสิบ
อ่ะ
หมวกห้าสิบเป็นร้อยสามสิบอ่ะบวกอีกร้อยสามสิบโอเคนะ หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
เกลี้ยงเกลี้ยงเกลี้ยง
สองพันเก้าร้อยสี่สิบอ่ามึงเก็บเข้าตัวเลย
เย็นเก้
มาเดี๋ยวมึงดูของกูไอเด็กน้อยไอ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 กระจอก
<laughs> ไอ้กระจอก
<laughs> เจอกูเจอกู
เดี๋ยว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 รอชมรอชม
เฮ้ย เจอกู นี่บอกแรก <laughs> อ้าวมึงกดเครื่องคิดเลขให้กูดิอ่าหนึ่งร้อยบาท
ไอ้ของผมขายยี่สิบเอง
โอ้โหไอสัตว์มึงให้กูร้อยนึง
อ่าอ่าหนึ่งร้อยบาท
อ่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอันนี้สไนด์ก่อนนะ
อ่าอ่า
อ่าอันนี้สามร้อยห้าสิบไม่สามร้อยห้าสิบมีเหมือนกันมีเหมือนกันไอ้นี่สามร้อยห้าสิบครับน้องชา
เอ้ยมาสามร้อยห้าสิบ เฮ้ยสามร้อยห้าสิบว่ะ
ย
มามาเริ่มขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
อ่ามา มามา อีกสามร้อยห้าสิบไปด
อีคุณโกงผมปะเนี่ยเอ้ยมันมันไม่ใช่แล้ว
ี สามร้อยห้าสิบไปดี
ยังไงยังไง
หมดแล้ว ถ่ายนับปะ
อ่าอ่าผมให้ห้าบาทอ่ะ อ่าอ่าห้าบาทห้าบาท
อ่ะมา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  เอ อาร์ เอ อาร์ ตรงนี้
อ่า
อันนี้นี่
ไออันนี้น่าจะเยอะ
ห้าสิบนะ
เออห้าสิบ
สองสามสี่ห้า หก เจ็ด
เฮ้ย
แปด เกาสิบ
เฮ้ย้
สิบเอ็ดหมวกอีกห้าสิบสิบสอง
เช็ดแค่
สิบสาม สิบสี่สิบห้า
เฮ้ยคุณเล่นฟาร์มทั้งเมืองเลยปะเนี่ย
สิบหกสิบเจ็ดอ่ะห้าสิบคูณสิบเจ็ด
เชี่ย
เรียบร้อยยังแล้วก็บวกแล้วก็บวกกับตรงนู้นด้วยนะต้องใช
คุณขนมาทั้งเมืองเนี่ย อ่าบวกแล้วบวกแล้ว
้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูย้ายที่ก่อน อันนี้ สิบห้าบาท
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
อ่าบวกสิบห้าก่อน
อ่าบวกสิบห้า
โอ้น้องชายโทษทีว่ะยังไม่หมดว่ะ
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
อีกห้าสิบนี่อีกห้าสิบนี่
อ๋อบวกห้าสิบ
อีกห้าสิบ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 สี่ห้าหกหกกระบอก
แป๊บหนึ่งนะ
มึงกดถูกปะเนี่ย
อ่าโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
อ่าโอเคอันนี้อีกกระบอกละสิบบาท นี่สิบยี่สิบ สามสิบที่มือนี่ไม่นับที่มือเอามาเอง
อ่ามือเอามาเอง
อ่าสามสิบ แล้วก็อันนี้ อันนี้อีกสามสิบ ใช่ไหม
อ่า
อ่าสไนลูกละบาทนะอันนี้มียี่สิบนัดอันเนี้ย ยี่สิบบาท
เฮียทำอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ไอ้ยังไม่ครับผมเก็บแม็กยาวมาสิบห้านะเดี๋ยวสิบห้าบาทแล้ว
นี่วากิซาชินี่เขารับกันเนี่ยโอ้โหวากิซาชิเขารับกันเป็นหมื่น
อะไรนะนึง อันนั้นยี่สิบใช่ไหมบวกยี่สิบ
เออ อ่าวา
อันนั้นเท่าไหร่ไอ้วากิซาชิพี่อ่ะ
วากิซาชิมึงนับให้กูนะ
ไอ้เชฟแป๊บนึงนะ
มึงมึงให้กูเท่าไหร่อ่ะ
มัน <laughs> มันตระกูลเดียวกับคาตานะใช่ไหม
เออแต่มันแรนะ
มันแร่เหรอ
เซิร์ฟไทยนี่เขาหากันให้ฟักเลยนะวากิซาชิเนี่ย
เราอยู่นิวซีนี่เอาไปยี่สิบแล้วกันอ่าให้ให้
เฮ้ย ไอ้ไอ้เหี้ยยี่สิบโอเคยี่สิบก็ยี่สิบ
อ่าหมดยัง
อ่ะ เฮ้ยเม็ดเม็ดคิดอันหนึ่งเม็ดคิดสิบบาทได้ปะล่ะ
อ่ะได้ได้ได้ไหนต่อรองราคาซะด้วย
อ่ะ เอาหมดแล้วหมดแล้ว
ต่อรองราคาซะด้วย
เอาหมดแล้ว
อ่า
อ่ะทั้งหมดเท่าไหร่
สองพันสี่ร้อยหกสิบหกบาท
ไอ้เหี้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้ยเฮ้ยกู กูแพ้วะ กล้วยกล้วยนะแม่กล้วย
อ่ากล้วยกล้วยที่โลเท่าไหร่
โอ้โหแม่งนับเป็นโลเลยไอ้สัสเซเว่นขายลูกเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดบาทป่ะ
ขายโลละเจ็ดบาทอะ
ไอ้สัสเจ็ดบาท
ร้อยสี่สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ไม่ไม่กอบทำไม
ของผมเท่าไหร่อ่ะผมคุณยังไม่บอกราคาผมเลยอ่ะ
ของมึงก็สองพันเก้าร้อยสี่สิบไง
เป็นทุ่งยะเข้
โอ้ของพี่เท่าไหร่น้องชาย
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทฮะรวมกล้วยเมื่อกี้ด้วย
ลบสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาทโอ้ขอให้ภาพมันได้เงินเยอะกว่าผมสี่ร้อยหกสิบเจ็ดบาทนะคุณผู้ชมผม
เฮ้ย
ได้ทำการฟาร์มแข่งกับไอ้ภาพใน airport ฮะแล้วผมก็เป็นฝ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับผม
อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มา อ่าเชิญเชิญครับเชิญครับไปของคุณละฮะโอ้โห
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอสัตว์เอ้ยอิ่มจัด โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็แพ้ภาพไปอย่างน่าเสียดายแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้านะฮะเราจะมาฟาร์มที่ถัดไปกันน่าจะเป็นนาโต้นะครับยังไงก็ลืมกด subscribe และแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้การกดไลค์ด้วยนะครับผมวันนี้แหมน่าเสียดายฮะภาพมันโชคดีได้ เอ็ม สองร้อยแบกไว้ฮะนอกจากจะเสีย item แล้วเสียเงินให้ภาพอีก
คุณ คุณสู้เจนใหม่ผม
สองพัน อีกต่างหากไปเดิมพันให้มันนะฮะคุณผู้ชมเจอใหม่คลิปหน้า part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บ จุ๊บแม่งครับผมสวยๆ
เจนเก่าจะไปสู้เจนใหม่ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เอ้ยมันทำทรงมาเป็นคอไอเก้าซะแล้ว